ชะชะชะใครว่าขโมยควายไป ชวนคิดแค้นเป็นฟืนไฟ ผมไม่อาจฝืน ชะชะชะใครลักรีบเอามาคืน ถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืน รีบคืนเร็วไว พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายตาสา ขโมยใจกล้าลักไปแล้วยังมีคืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไวให้รีบคืนควายไปไม่สนใจเอาความ
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว GoldenEagle นะครับ รุ่น แปดเจ็ดศูนย์สาม นะครับมาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับเป็นลูกซองคานเหวี่ยงนะครับคัดปลอกได้ระบบ Gas นะครับตัวนี้จะมีสองเวอร์ชันคือเวอร์ชันเวอร์ชันสั้นกับเวอร์ชันยาวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงครับมาเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างนะครับเปิดกล่องมาก็จะเจอปืนนะครับมีปลอกอยู่ห้าปลอกนะครับมีตัวปรับ hop นะครับอ่าไปดูในคู่มืออะไรกันแล้วก็คู่มือแล้วก็มีแส้ทำความสะอาดลูกกระสุนทดสอบมาดูกัน นี่จะเป็นตัวยาวนะครับตัวยาวนี่นะครับตัวยาวแล้วก็จะมีตัวสั้น นะครับนี่เป็นตัวสั้นนะครับนะคุณคุณไหมถ้าใคร อาอายุไล่ๆกับผมหรือดูชอบดูหนังบ่อยๆจะติดเรื่องคนเหล็กจำได้ไหมที่อาโนใช้ตอนขับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับตัวนี้นะครับมามาดูกัน ระบบทำงานเป็นยังไงบ้างระบบทำงานด้วย Gas นะครับโครงสร้างเป็นโลหะเกือบทั้งตัวนะครับแล้วก็มีตัวนี้ตรงนี้ส่วนส่วนไม้ก็จะเป็นไม้จริงนะครับราคาก็ค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงนะครับอยู่ที่ หกพัน กลางๆถึงปลายๆโอเคไหมอ่าราคาคร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนก็ว่าไม่บอกเลยนะครับเจ้าตัวนี้ครับงานจีน GoldenEagle เราก็รู้ๆกันอยู่งาน GoldenEagle นี่ก็คืออ่า GoldenEagle เนี่ยจะจะมาจากจิงกงแล้วก็พัฒนามาเป็น GoldenEagle เพื่อให้ดูอินเตอร์นะครับชิ้นงานค่อนข้างดีนะครับนะตัวนี้เป็นตัวที่คัดปลอกได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่ปลอกให้ดู อ่ะเอาตัวสั้นมาดูก่อน นี่นะครับปึ๊บเจ้าตัวนี้เติมแก๊สตรงนี้นี่ตรงช่วงนี้นะครับใช้การเติมแก๊สนะครับนี่ตรงนี้นะครับตัวนี้เหมาะกับการสะสมมากกว่านะครับเพราะว่าคุณลงลงไปเล่นแล้วเดินเก็บปลอกมันอย่างนั้นนะครับปลอกเนี่ยจะบรรจุได้สามนัดนะครับนี่ใส่ตรงนี้ใส่กันสามนัดยิงโป้งคัดปลอกไปปุ๊บก็เอาปลอกมาใส่ใหม่นะครับความแรงที่วัดได้เนี่ยอยู่ที่สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบฟุตต่อวินาทีนะครับงานกำลังสวยนะครับนะมาดูกันวิธีใส่ก็คือเอาลูกใส่ด้านหน้าของมันนะครับนี้สามนัดนะครับปุ๊บก็ เริ่มต้นเราง้างตัวนี้มาปุ๊บใช่ไหมแล้วเสียบมันเข้าไปอย่างนี้นะครับเสียบปุ๊บเสียบเสร็จปุ๊บกดมันลงข้างล่างนะกดลงข้างล่างปุ๊บเสียบเข้าไป โอเคไหมโอ้โหหน้าหน้ายังไม่ค่อยเหมือนอโนใช่ไหมนะครับใส่เข้าไปปุ๊บนี่หนึ่งละอ่ะนี่ใส่เข้าไป ปุ๊บกดเสียบดันเข้าไปดันเข้าไปปุ๊บนะครับปุ๊บเห็นไหมมันจะล็อกอยู่ด้านในแล้วเห็นไหมปอกอยู่ด้านในอ่ะใส่เข้าไปปุ๊บมันจะใส่ได้ได้ทั้งหมดอ่าสาไอ้ห้านัดนะครับปุ๊บเป็นลูกซองห้านัดเวลาเรายิงเป้งออกไปใช่ไหมเป้ง สมมุติยิงออกไปแล้วนะปุ๊บเวลาเราคัดปลอกแล้วปุ๊บ อ่าเดี๋ยวนิดนึงตัวนี้เดี๋ยวนิดนึงเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ปลอกไม่เด้งมาปึ๊บเอาใหม่ เดี๋ยวนะ นี่พอตอนปึ๊บตอนที่ใส่ ดึงออกมาก่อนใช่ไหมแล้วพับปึ๊บ ยิงเป้งปึ๊บเวลาเราพับออกมาเห็นไหมปลอกจะเด้งออกมาเห็นไหมอีกปลอกหนึ่งก็จะมารอละมารอตรงนี้นะอันนี้อันนี้เป็นตัวทดสอบคือให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าบางทีถ้าเราเรา ชับชับชับอย่างบ้าระห่ำเนี่ยไอ้เจ้าตัวปลอกมันจะไม่เข้าร่องมันนะครับยิงเป้งไปปุ๊บดึงเห็นไหม นะมันได้อารมณ์ใช่ไหมนะพอปลอกสุดท้ายปุ๊บบางทีมันจะไม่ค่อยนั่นนะครับ มันจะติดอย่างนี้นะเมื่อกี้ใส่ไปสามปลอกนะครับนะปุ๊บมันจะดีดออกมานะครับสามปลอกนะครับถามว่างานเป็นยังไงบ้างงานค่อนข้างดีนะครับนะโดยเฉพาะอย่างตัวยาวเนี่ยผมผมชอบมาก นะเจ้าตัวนี้นะครับนะอันนี้ใส่แก๊สไว้แล้วนะครับเวลาปุ๊บใช่ไหมปุ๊บใส่เข้าไปยิงเป้งนะเสียงเสียงมันจะดูแบบนิ่มๆไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า เวลาไม่ใส่ปลอกเนี่ย มันมันจะแรงดันมันจะไม่ไม่ประกบอะเวลาปุ๊บมันจะประกบกับด้านหลังเห็นไหมเจ้าตัวนี้ประกบปุ๊บแล้วมันก็ดันลมออกมานะครับมันจะเสียความเร็วค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ว่ามันได้สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบฟุตต่อวินาทีประมาณนี้นะครับถามว่างานดีไหม งานดีเหมาะการสะสม ไม่เหมาะลงสนามนะครับเพราะต้องเดินเก็บปลอกไปเลยเดี๋ยวในคลิปรีวิวตอนที่ยิงจะยิงให้ดูแล้วก็คือยิงแล้วผมคอยเก็บปลอกมันไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่อยากให้ปลอกมันตกพื้นไงนั่นแหละครับประมาณนั้นไปดูในการยิงเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอ่อครั้งนี้ขอแค่เป้าขนาดกระป๋องน้ำพอนะหลอดหยุดน้ำคงยากอ่ะอันนี้แบบความแม่นยำไม่ได้เรื่องเท่าไหร่แต่ก็พอได้นะพอได้ พอได้มั้ง เนาะ มามาดูกัน เห็นไหม โอเคนี่นะ ไปมาดูกันว่ามันโอเคหรือเปล่า โอเคไหม โอเคนะ จะว่าไปความแม่นยำมันก็พอได้นะ มันอาจจะไม่ถึงกับ กับดีมาก แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือการคัดปลอกนะพอเราพอพอเรา พับไอ้เจ้าตัวตัวนี้ปุ๊บปลอกก็ได้ออกมา แต่เมื่อกี้ที่ที่ยิงคือไม่อยากให้ปลอกมันตกพื้นนะ ก็เลยเอามือ <laughs> ปิดไว้ ถามว่าใช้ได้ไหม ก็พอใช้ได้นะครับ คุ้มไหมค่อนข้างคุ้มนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้ เหมาะเป็นไงบ้างกับการทดสอบอย่างที่ให้ดูครับความแม่นยำก็พอได้ไม่ไม่ถึงไม่ถึงกับดีมากนะครับ บอกนิดนึงว่าตาขวาผมยังใช้ไม่ได้ คือคือผ่าเปลี่ยนเลนส์ตามาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เหมือนจอประสาทตามันอย่างนั้น แล้วก็ด้วยความที่ว่าศูนย์หน้ากับศูนย์หลังอ่าให้ดูนี่มีมีศูนย์ศูนย์หน้าจะเป็นติ่งอย่างนี้นะศูนย์หลังก็ทำออกมาเป็นโค้งๆคือตาข้างขวาผมอ่ะ เอ่อ เส้นตรงๆเนี่ยผมไม่เห็นตรงเห็นเป็นโค้งแล้วผมมองไม่ออกว่าตรงไหนคือคือบากมันนะครับยังมีปัญหาอยู่ก็เลยใช้มือซ้ายยิงก็เลยได้อย่างที่เห็นมือซ้ายบอกเลยว่ามือซ้ายผมนิ่งสู้มือขวาไม่ได้ความแม่นยำเลยเป็นอย่างนั้นต้องบอกก่อนว่าปืนมันอาจจะดีแต่ตัวผมเนี่ยมีปัญหาอยู่ แต่ก็โอเคอย่างที่ให้ดูโอเคไหมนะครับนะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับบอกเลยว่า ตัวนี้สำหรับคนสะสมนะ อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดไปหามาซะ แล้วมันบอกเลยว่ามันไม่มีมาบ่อยนะมันนานๆมันมาทีแล้วมันจะหายไปอีกนานเลยนะนั่นแหละแล้วก็เก็บดีๆนะครับเลิกเล่นอัดแก๊สทิ้งไว้นิดนึงอย่าปล่อยให้ตัวซีลมันแห้งเพราะซีลมันแห้งปุ๊บปวดหัวเหมือนกันนะครับอย่างไอ้เจ้าตัวนี้ตัวนี้มาตอนที่มาทดสอบปุ๊บ <laughs> เนี่ยซีลแห้งแล้วมีปัญหาผมพยายามแก้อยู่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ O-ring ก่อนนะครับแล้วไม่ได้ดีจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะ ครับสวัสดีครับ
ขโมยใจกล้าลักไปแล้วยังมิคืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไวให้รีบคืนควายไปไม่สนใจเอาความเลย